สวัสดีค่ะ วันนี้คือพยากรณ์ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่าดวงวันนี้บอกอะไรถึงคุณ การงาน งานวันนี้มีความก้าวหน้า เห็นผลชัดเจนขึ้น ใครกำลังเริ่มโปรเจกต์ใหม่ จะมีคนช่วยสนับสนุนไอเดียเด่น ทำอะไรก็โดดเด่นกว่าคนอื่น อย่ากลัวที่จะนำเสนอ การเงิน การเงินนิ่งดี รายได้เดิมยังเดินต่อเนื่อง แต่ระวังค่าใช้จ่ายกระทันหันเล็กๆน้อยๆ ควรสำรองเงินเผื่อไว้หน่อย จะปลอดภัยกว่า ความรัก คนโสด มีเกณฑ์เจอคนถูกใจผ่านโลกออนไลน์ หรือการสื่อสารบางอย่าง เขามีเสน่ห์และดูอบอุ่นมาก คนมีคู่ วันนี้อาจมีเรื่องเล็กๆ ให้ต้องปรับความเข้าใจ อย่าใช้คำแรงๆใส่กัน แล้วจะผ่านไปได้ดี สุขภาพ ระวังปวดบริเวณหลัง คอ ไหล่ จากการนั่งนาน พยายามยืดเส้นหรือพักสายตาบ้าง คำแนะนำ วันนี้ดาวให้พลังด้านความคิดสร้างสรรค์ ใช้มันให้เต็มที่ แล้วจะสร้างโอกาสใหม่ๆได้อย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือดวงประจำวันของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อย่าลืมติดตามส่องดาวฟังดวงเพื่อรับพลังจากดวงดาวทุกวันนะคะ